สวัสดีตอนหัวค่ำค่ะ
ณตอนนี้เราอยู่กันที่
ทอสคาน่าอีกแล้วค่ะ
ที่เราบอกเพื่อนๆไว้ว่าเดี๋ยวเราจะมาซ้ำที่ร้าน
Del Museo
ซึ่งจริงๆอ่ะวันนี้เรา walk in เข้ามาแล้วเราก็มาจองคิวเลยตั้งใจมามากเพื่อเพื่อนๆเลยเนี่ยอยากจะรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงเขาบอกว่ารสชาติมันดีเนี่ย
ตอนโทรจองก็ไม่ได้รับจองอีกแล้ว <laughs>
ใช่ตอนโทรจองเขาไม่รับจองนะแต่เรายังหน้าด้านมานะหน้าด้านมาขนาดนี้เพื่อนๆก็คงต้องกด
ไม่รับเราก็มา <laughs>
Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเราแล้วครับนะหลังจากที่เรารอมาประมาณสัก2ชั่วโมงนะตอนนี้เราสั่งอาหารกันไปแล้วล่ะเพราะว่าของคุณสั่งเป็น signature ไปเนาะ
พิซซ่าไฟลุก
เป็นเมนูที่เขาแนะนำเลยใช่ไหม
ไปดูข้อมูลมาเห็นว่าถ้าใครมาก็น่าจะต้องสั่งแล้วก็อยู่ใน list เมนู signature ด้วย
เนาะ
ส่วนของเดียก็เป็นเพเน่กุ้ง
แล้วก็ที่เนี่ยนะถ้าใครจะสั่งไวน์อ่ะเขามีผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำได้นะว่าเราต้องการรสชาติแบบไหนประมาณอะไร
ใช่
ชอบเปรี้ยวนิดๆเปรี้ยวเยอะอมหวาน full body medium body อะไรอย่างเงี้ย่
ใช
ดีเลยเยี่ยมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารออาหารก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรามาเจออีกทีตอนที่อาหารมาครบเนาะ
<chuckles> โอเคค่ะ โอเคค่ะ
อ่ะคุณเขามาส่งแล้วอันนี้พิซซ่าอะไร
ไฟลุกเดี๋ยวรอไฟก่อนนะ
โคตรใหญ่เลยจะบอกเลยนะว่าใหญ่มากอ่ะเดี๋ยวเขาจะเอาไฟมาจุดให้เนาะ
<chuckles> ใหญ่มาก อันนี้คือแอลกอฮอล์กินได้
อ๋อนี่ยังพอกินได้ใช่ไหมครับ
<laughs> มันต้องกินได้สิ
โอเค นี่พิซซ่าไฟลุกของเรา มันนี่คือเป็น signature ของที่นี่เนาะ
ใช่ใช่
ประมาณนี้ถ่ายรูปกันใหญ่ถ่ายรูปกันใหญ่ อ่ะเนื่องจากว่าที่เรามีจำกัดเดี๋ยวให้คุณเขาลอง test ตัว
เพนเน่เขาเลือกได้เป็นกุ้งกับแซลมอนเลยเลือกกุ้งมา
กุ้งมาอ่ะลองชิม
กลิ่นโหระพาเลยอ่ะเขา
ก็มันเป็นเพนเน่
ซอสโหระพาที่เขาชอบทำคือซอสอะไรนะเพโต้
มันก็คือเพนเน่โหระพา
เพนเน่คือเส้นนี้หรือเปล่า
ใช่กุ้งเนาะ เราก็ไม่ชำนาญนะอาหารอิตาเลียน
ไม่รู้ไม่รู้
แต่ว่าถ้ารสชาติมันโอเคไหม
อืม อร่อย
อร่อยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราลองมา test พิซซ่าไฟลุกเอาแบบเปล่าๆก่อนอ่ะ
งานยากแล้ว ถามพนักงานเขาบอกว่ามันจะออกเป็นรสเผ็ด
เป็นไงบ้าง
มีพริกหวานมะกอกแล้วก็อ้าวลืมชื่ออันเนี้ย จำไม่ได้อะ
อ่ะไม่เป็นไรลอง test
ใช้มือ
ยื่นมาก่อน
<chuckles>
นี่โอเค เป็นไงสมคำล่ำลือ
แป้งบาง ชีสดี
ผ่านไหม
ผ่าน
ผ่านเป็น
ผ่านตรงแป้งบางได้แหละ
อร่อยเลยใช่ไหม
อร่อยอร่อยไม่เค็มด้วย
จริงก็มีเพื่อนบ้านมากันด้วย2คนเนาะตอนนี้ก็สั่งพิซซ่าฮาวายเอียนมาด้วยใช่ไหม
มีเด็กน้อย มีคาโบนาร่าเด็ก
คาโบนาร่าเด็กก็มีเด็กกันมาไส้กรอกรวม
ไส้กรอกรวม
บรรยากาศก็จะประมาณนี้ก็พาเด็กกันมาได้
มีคิดเมนูนะ มีคิดเมนู
ที่นี่มีคิดเมนูด้วยนะทุกคนเพราะฉะนั้น
ไปกินสิคะ
บรรยากาศที่ได้อาหารที่ได้ก็โอเคแล้วก็ไวน์ อร่อยใช้ได้ใช้ได้ราคากลางๆใช่เนาะ
ราคากลางๆ มีตั้งแต่กลางๆถึงไฮเลย ถ้าใครคอไว้ก็ลองมาเลือกดูเราไม่ใช่แต่เราก็เสพบรรยากาศ
แล้วเราก็เสพบรรยากาศไปก็ได้กินสมใจอยาก
อืม
และเราก็ได้มาทำคอนเทนต์แชร์ให้กับเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ
ใช่
ว่าเรามาสั่งอะไรก็เพื่อนๆก็ลอง
ลองมากินเอง
มากินเองแล้วเผื่อ
รับรสกลิ่นรับรสเท่าไหร่ก็เท่านั้นอืมใช
อาจจะสั่งตามก็ได้ก็แล้วแต่ก็ดูบรรยากาศประมาณนี้แต่เราก็บอกทริคเล็กๆน้อยๆก็คือมันต้องจองมาก่อนนะไม่งั้นรอนานเหมือนพวกเรา
่ ใช่
ถ้าอย่างงั้นคลิปนี้และคอนเทนต์นี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝาก
กดไลค์กด Subscribe นะคะสมบูรณ์แล้วเย
เย้้เย้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปรับประทานอาหารก่อนนะเราไว้เจอกันคลิปหน้ามาแล้วครับ บ๊ายบาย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 ไปแล้ว
บ๊ายบา ยบ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่นะคะ ค่ะฝากช่องลุงกับป้าด้วย
ครับบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายหน่อยเร็วเพื่อนบ้านช่องเพื่อนบ้านเร็ว บ๊ายบาย ไปแล้ว